สวัสดีครับ ก็สวัสดีมิตรรักแฟนบอลนะครับกัปตันแบล็คทุกท่านเลยนะครับวันนี้พบกันประจำวันศุกร์ที่ สามสิบเอ็ด มกราคมนะครับก่อนเลยครับเราก็มาสรุปนะครับผลงานฟุตบอลนะครับที่กัปตันเนี่ยวิเคราะห์วิจารณ์ให้เมื่อวานกันหน่อยละกันนะครับสำหรับผลงานเมื่อวานครับก็พลาดแค่ตัวเดียวนะครับสำหรับทางด้านโอลิมปิกลียงแหมนะครับอ่อนจริงๆนะเออนะครับกัปตันเนี่ยให้ไปเลยสามประตูต่อหนึ่งนะครับแต่ทำได้เพียงหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับก็เป็นทางด้านการ์ดโกเลนเจอร์นะครับแล้วก็โรม่านะที่มาตามนัดนะครับก็ยินดีทุกท่านด้วยนะครับถ้าแยกลุ้นไปนะครับส่วนสมาชิกนะครับที่อยู่ในครอบครัวกลุ่มเส้นทางเบานะครับก็ต้องขอแสดงความยินดีด้วยนะครับก็น่าจะโอ้โห สดชื่นแม่ป้อนนะครับกันทุกคนนะเพราะว่ากัปตันตื่นมาเนี่ยโอ้โหคอมเมนต์เนี่ยนะครับเป็นร้อยเลยเนาะนะครับตอนนี้ครับสมาชิกกัปตันเนี่ยนะครับมีอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่น กว่าคนนะครับท่านไหนที่อยากจะเข้าไปร่วมลุ้นเชียร์นะครับไปรับผลงานทีเด็ดนะครับก็แอดไปที่ เจ ที บี แปดแปด ได้เลยนะครับกัปตันดูแลนะครับเต็มที่แล้วก็จะมีอินฟลูเอนเซอร์อีกหลายท่านนะครับมอบผลงานให้ในกลุ่มนะครับไปเริ่มที่คู่แรกนะครับก็วันนี้เป็นทางด้านศึกเกาโซซีไอตาลีนะครับระหว่างเจ้าบ้านปาร์ม่านะครับก็จะเปิดสนามต้อนรับทางด้านเลชเช่นะครับผลงานของปาร์ม่านะครับห้าเกมหลังสุดที่ผ่านมานะครับถือว่ายังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับชนะแค่เกมเดียวเสมอสองแพ้สองนะครับล่าสุดนะครับก็บุกแพ้เอซีมิลานนะครับไปสามประตูต่อสองนะครับถือว่าผลงานนะครับยังไม่ค่อยนิ่งนะครับก็มีแพ้บ้างชนะบ้างนะครับเหมือนคนเป็นไบโพล่าเลยนะครับส่วนทีมเยือนอย่างเลชเช่นี่ก็อาการหนักเหมือนกันนะครับเพราะว่าแพ้มาสองเกมติดนะครับแพ้ให้กาเยรี่เนี่ย สี่หนึ่ง แล้วก็แพ้อินเตอร์มา สี่ศูนย์ นะครับต้องบอกว่าตอนนี้ แนวรับเลชเช่ มีปัญหานะครับเพราะว่าสองเกมเนี่ย โดนไปแล้วถึงแปดประตูนะครับแล้วก็ยิ่งมาดูผลงานนอกบ้านเนี่ยโอ้โหสิบเกมนะครับชนะแค่สองเสมอหนึ่งนอกนั้น แพ้ไปเจ็ดเกมเลยนะครับคู่นี้ครับเวลาพบกันนะครับสิบเกมเนาะก็เป็นทางด้านเจ้าบ้านอย่างปาร์ม่าชนะไปถึงหกนะครับเสมอสองแพ้สองเองนะครับล่าสุดเนี่ยก็เสมอในบ้านเลเช่ไปนะครับสองประตูต่อสองนะครับคู่นี้ครับผมยังมองว่าปาร์ม่าเนี่ยนะครับน่าจะมีดีพอนะครับจะเอาชนะเลเช่ได้แล้วก็ เหมือนเป็นบอลรู้ทางกันนะเป็นบอลรู้ทางกันแล้วก็เหมือนบอลแพ้ทางกันด้วยนะครับเพราะว่าเลเช่เนี่ยเวลาเจอเนี่ยก็ สู้ทางด้านปาร์ม่าไม่ได้นะครับวันนี้ครับเลทนะครับที่เปิดมาเนี่ยอยู่แค่ ปอปาตากลม นะครับให้เลือกเชียร์ไปที่ปาม่าได้เลยนะครับน่าจะเฉือนชนะได้ไม่ สองหนึ่ง ก็ หนึ่งศูนย์ นะครับสำหรับคู่สอง ก็นะครับเป็นด้านศึกนะครับตุรกีซุปเปอร์ลีกระหว่างเจ้าบ้านอียูสปอร์นะครับจะเปิดสนามต้อนรับทางด้านชีวัสสปอร์นะครับผลงานโดยรวมของเจ้าบ้านนะครับห้าเกมไม่แพ้ใครนะครับอยู่ในฟอร์มที่ดีนะครับชนะไปสี่เกมติดนะครับแล้วก็เสมอหนึ่งนะครับล่าสุดเนี่ยก็ชนะคู่แข่งนอกบ้านไปนะครับ หนึ่งศูนย์ ส่วนทางด้านทีมเยือนนะครับห้านัดหลังสุดนะครับพวกเขาเนี่ยก็มีชนะเกมเดียวนะครับเสมอสองแพ้สองนะครับผลงานก็ไม่ค่อยต่อเนื่องเท่าไหร่นะครับถึงแม้ว่าผลงานนะครับล่าสุดจะชนะนะครับเคเซลิสปอร์มานะครับ ห้าสอง เนี่ยแต่ถ้าเราไปดูผลงานนอกบ้านไม่ดีนะครับห้าเกมชนะเกมเดียวแพ้ไปสี่นะครับแล้วก็เวลาพบกันนะครับก็เป็นนัดล่าสุดเลยนะครับวันที่แปดนะครับเอ่อเป็นทางด้าน อี ยู สปอร์นะครับไปเยือนชีวัต นะครับแล้วก็ชนะไปหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับวันนี้ครับเลทเปิดมานะครับไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะครับอยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า นะครับแล้วก็ผลงานดีแบบนี้ด้วยนะครับถ้า เจ้าบ้านนะครับผลงานไม่ดีจริงเนี่ยนะครับคงไม่อยู่อันดับสี่นะครับวันนี้ครับผมอยากให้เลือกนะครับมองที่เจ้าบ้านอย่าง อี ยู สปอร์ นะครับน่าจะชนะคู่แข่งได้ไม่ สองศูนย์ ก็ สองหนึ่ง นะครับสำหรับคู่สามก็เป็นทางด้านนะครับลีก โซนเอเชียนะครับเป็นทางด้าน อินเดียซุปเปอร์ลีกนะครับ มุมไบซิตี้นะครับก็จะเปิดสนามนะครับต้อนรับทางด้านอีสต์เบงกอลนะครับผลงานเจ้าบ้านเนี่ยนะครับถือว่า โมเมนตัมกำลังกลับมานะครับเพราะว่าล่าสุดเนี่ยชนะนะครับโมฮัน เมดัน เอส ซี ไปนะครับสามประตูต่อศูนย์ผลงานโดยรวมครับชนะไปสองเสมอหนึ่งแพ้สองส่วนทีมเยือนนะครับผลงานนอกบ้านไม่ค่อยดีนะครับเคยแพ้มาสามเกมติดนะครับแล้วก็เพิ่งจะมาชนะ เปิดบ้านชนะคู่แข่งนะครับไปสองประตูต่อหนึ่งนะครับ ผลงานนอกบ้านก็ไม่ดีด้วยนะครับสองเกมเนี่ยแพ้ทั้งสองเกมเลยนะครับคู่นี้ครับเวลาพบกันก็เป็นทางด้านมุมไบซิตี้นะครับที่ห้านัดหลังสุดนะครับชนะไปถึงสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งนะครับล่าสุดครับมุมไบเนี่ยไปเยือนชนะไป หนึ่งศูนย์ แล้วก็ไปเยือนเหมือนกันนะครับชนะไป สามสอง นะครับคู่นี้ครับผมมองว่าน่าจะมีสกอร์กันเยอะเพราะว่าตอนนี้นะครับมุมไบเนี่ยเป็นทีมที่ทำประตูเนี่ยนะครับแต่ละนัดนะ นะครับเกินสามประตูอ่านะครับวันนี้ใครชอบนะครับสูงแรกสูงเต็มนะครับมองได้เลยเนาะ วันนี้มุมไบนะครับรู้สึกว่าเลทนะครับเปิดมาไม่ค่อยแรงนะครับก็น่าจะอยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า อ่านะครับหรือว่าหนึ่ง หนึ่งลูกนะครับวันนี้ครับให้มองไปที่มุมไบได้เลยนะครับน่าจะชนะได้ไม่ สามหนึ่ง ก็ สามศูนย์ นะครับ วันนี้ครับสามทีมน่าลุ้นสามทีมเชียร์นะครับก็ไปที่ปาร์ม่านะครับอียูสปอร์แล้วก็มุมไบซิตี้นะครับหนึ่งตัวเน้นใส่หนักวันนี้ครับทางหน้าช่องกัปตันเสนอนะครับให้เลือกเชียร์ไปที่มุมไบซิตี้ได้เลยนะครับ ก็ฝากนะครับกลุ่มครอบครัวนะครับเส้นทางบอกไว้ด้วยนะครับ แอท เจ ที บี แปดแปด ไปได้เลยนะครับกลุ่มนี้มีแต่ของอร่อยนะครับมีแต่ความสดชื่นให้ทุกวันนะครับสำหรับวันนี้กัปตันขอตัวก่อนสวัสดีครับ